สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ ตำลาวของเรานะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ งวดก่อนนี่เม็ดเดียวสามตัวก็เกือบแตก เกือบแตกสามตัวสองงวดติดแล้วนะคะ โอ้ย ยามใดสิแตกสามตัวจังๆ เนาะ FC เนาะ มาดูกันนะคะ นี่นะคะ แอดก็ยังไม่กล้าไลฟ์สดนะคะ ยังไม่กล้าไลฟ์สดเลยนะคะ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ <laughs> มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ มันขึ้นเตือนค่ะ จะแบนอย่างเดียวเลยนะคะ YouTube นะคะ ก็เลย เอ้า ยังไม่ไลฟ์นะคะ ยังไม่ไลฟ์สด ยังไม่ได้ไลฟ์สดพูดคุยกันนะคะ ยังไม่กล้าค่ะทุกคนนะคะ แอดก็เพิ่งฟื้นนะคะ ขออภัยเด้อ ลงแนวทางสายค่ะทุกคน ไม่มีแนวทางอะไรให้ลงแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดค่อยๆ ทยอยทำแนวทางให้นะคะ วันนี้นะคะ ก็คงจะช้าหน่อยนะคะ ไข่แตกค่ะทุกคน โอ้ ไข้ทับฤดูรอบนี้หนักเลยนะคะ ปวดหัวค่ะ 2-3 วันแล้วเนี่ย เมื่อคืนนี้กินยาไป 6 เม็ดนะคะ บ่เซาอะ โอ้ เช้ามายังปวดตุบตับตุบตับตุบตับอยู่ค่ะ โมโหนะคะ ไปหาหยังกินแล้วนี่เนาะ โอ้ ปวดหัว เจ็บหัวค่ะจ้ะ เขาเรียกว่าปวดหัวหรือเจ็บหัวก็ไม่รู้นะคะ มันปวดมันเจ็บไปหมด <laughs> โอ้ ไม่อยากทำอะไรเลย เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ สู้ๆ นะคะ วันนี้นะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างเนาะนะคะ เลขวันที่จะมาไหมนะคะ ใครมีตัวไหนดีตัวไหนเด็ดนะคะ เอามารายงานข่าวหน่อยเด้อจ้ะ เฮ้ย สวยทุกตัวนะคะ มีทุกตัวยกเว้นตัวออกบ่คะ เอานี่นะคะ งวดก่อนนะคะ เข้าไปที่ 78 เลขรัฐบาลไทยนะคะ มันจะมาอย่างต่อเนื่องไหมนะคะ มันจะมาอย่างต่อเนื่องไหมเนาะ ก็มีแต่ตัวสวยๆ นะคะ ทุกคน เอาก่อนที่จะไปดูนั้นนะคะ เรามาดูสูตรดั้งเดิมกันก่อนนะคะ เป็นตาคืออยู่บ่เนาะ สูตรดั้งเดิมก็ได้ค่ะ หลุดสองงวดแล้วนะคะ ทุกคน แอดละชอบ 9 เลยค่ะ รู้สึกชอบ 9 เนาะวันนี้ แต่ในตารางมันไม่มี 9 นี่นะสิ แต่อยากให้เม็ดเดียว 9 จังเลย แต่ตารางมันไม่มี 9 นะคะ <laughs> สูตรกะใจรักนะคะ สูตรกะใจรัก ตีลังกาเอาแล้วค่ะ ข้อยมักตัวใดบ่ออกตัวนั้นบ่จ๊ะ FC วะ เอานี่นะคะ แคปเอาค่ะทุกคนนะคะ ลองดูนะคะ 67 ค่ะ งวดนี้นะคะ หลุดสองงวดแล้วนะคะ ไม่รู้จะยังไงนะคะ แอดก็หลงทิศหลงทางอยู่ค่ะ อยู่ในป่าในดงนู่นนะคะ ใครชอบด้วยก็ลองดูเด้อค่ะ เป็นตาคือบ่เนาะ เป็นตาเข้าป่าเข้าดงอยู่บ่ค่ะ 67 ค่ะทุกคนนะคะ 67 นะคะ เอาแคปเอาค่ะ 67 นะคะ มันชนในตัวตารางนะคะ กำลังวันของเรานะคะ มันชนในตัวตารางวันนะคะ มันชนในตัวตารางวันของเรานะคะ นี่นะคะทุกคนนะคะ 678 นะคะ 678 แอดเลือก 7 นะคะ แอดเลือก 7 เพราะว่ามันชนตัวในกำลังวันนะคะ กำลังวันนี่มันมาทุกงวดใช่ไหมคะ แอดก็จะเลือกตัวที่มันชนกำลังวันเนาะ งวดก่อนนี่เลือก 6 ก็ไม่มา งวดนี้นะคะ มันก็ชนตัวนี้นะคะ 78 นะคะ แอดเลือก 7 นะคะ เพราะว่า 7 นี่แหละค่ะ หวยข่อยบ่มี 8 <laughs> เลขทำมาหากินบ่ค่อยมี 8 ค่ะ 7 นะคะ ทุกคนนะคะ มาดูกันนะคะ จะให้ตัวไหนนะคะ 72 นะคะ 72 73 74 75 76 นะคะ งบน้อย 77 78 นะคะ หวยจะเบิ้ลหรือเปล่านะคะ หวยสิเบิ้ลบ่เนาะ มันงบน้อยมันคือให้ 77 78 นะคะ 789 นะคะ 7896 หวยสูงจังเลยนะคะ มันสิแม่นอยู่บ่ มันสิตั๋วเฮาอยู่บ่ เอาลองเบิ่งค่ะทุกคนนะคะ นี่นะคะ งบน้อยนะคะ งวดก่อนนี่ก็ ถ้า 789 บ่ ถ้าตัดเล่นนะคะ ติดดับ โอ้ ติดดับหลายแท้เฮ้ย ดับไม่สนบ่ค่ะ อ้าว 89 บ่ค่ะ โอ้ ติดดับหมดเลยเฮ้ย ติดดับบนเนาะ โอ้ย อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนหรอกค่ะทุกคนนะคะ แม่นอยู่บ่ 789 แอดคือติดดับหมดล่ะ สูตรมันให้แบบนี้นะคะ แต่แอดอะชอบ 9 นะคะ แอดมักตัวใด แอดมัก 9 ค่ะ แอดชอบ 9 นะคะ โดยเฉพาะ 93 เนี่ย ตัวเน้นอาจารย์ปัญญานะ <laughs> เอฟซีว่าอย่ามักนำหลายบ่ค่ะ <laughs> เอานี่นะคะทุกคนนะคะ โอ้ย 736 739 เนี่ยแหละ โอ้ 32 ก็มัก มักคู่โตค่ะทุกคนนี่นะคะ มันสิแม่นอยู่บ่ค่ะ เอาลองเบิ่งเด้อค่ะ ใครจะเอาไปทำเป็นดับบ้างนะคะ ยังไม่เข้าเลยนะคะทุกคน เข้างวดเดียวเองนะคะ ก็หลุดอีกแล้วนะคะ เอาสู้กันต่อนะคะ ทุกคนสู้กันต่อ ถ้าชอบด้วยค่อยจัดค่อยตามเด้อค่ะ เอาเดี๋ยวไปถามเจ้าที่ให้ งวดก่อนนี่เจ้าที่กับไปฮานอยหมดนะคะ สายฮานอยอย่าลืมไปลุ้นเจ้าที่เด้อค่ะ สายฮานอยเนาะ งวดก่อนนี้ให้ 6 นะคะ ให้ 6 ก็ไม่มาเนาะ เอ๊ะ หรือ 6 จะตามตูดเราเนาะ 6393 นี่บ่ค่ะ เอาว่ากันไปละค่ะ เลือกตัวไหนไม่ออกตัวนั้นว่าสันติ เดี๋ยวให้ดูสถิตินะคะ ให้ดูสถิติเม็ดเดียวนะคะ เป็นตาคือบ่น้อจ้ะ ส้นไผบ่น้อ 9 นี่สวยๆ เด้อค่ะ แอดละมัก 9 9 นี่เดินเยอะนะคะ นี่ 9 นี่ 9 นี่เดินเยอะนะคะ แต่ว่าในตารางมันไม่มี 9 นี่สิ แอดละมัก 9 เฮ้ย ข้อยสิเลือกถืกบ่ แอดเลือก 7 นะคะ เพราะว่ามันชนกับสูตรนั้นเนาะ 78 ข้อยเลือก 7 ค่ะ เอา 7 มันก็เดินเยอะกว่า 6 นี่ล่ะ 67 ก็เลือก 7 แล้ว 8 ก็เดินอยู่นะคะ นี่ 9 นะคะ 9 เดินเยอะอยู่เด้ค่ะนี่ วันพุธนะคะ โอ้ หลักร้อยวันพุธ 7 มาตั้งสี่ครั้ง นี่ 9 นะคะ วันโกนนะคะทุกคน วันนี้เลขจะไม่ต่ำ วันโกนส่วนมากเลขชอบต่ำนะคะ มันสิออกคือวันพระบ่วันโกน โอ้ย หัวจะปวด เอาดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ทุกคนนะคะ <laughs> ดูเป็นแนวทางนะคะ ช่วงนี้นะคะ แคปเอานะคะ ทุกคน นี่ 96 คือออกดีเถอะ ออกตัวใดก็ซ่างว่าแต่ให้แอดถืกนำเนี่ย 7 นะคะ งบน้อยให้ 77 78 เนาะ เอาแล้วมันออกอะไรล่ะงวดนี้นะคะ เอาลืมผลหวยเหอะ วันที่ 7 นะคะ วันที่ 7 มันออก 3320 วันที่นี้มันออก 1183 1187 นะคะ วันนี้จะเบิ้ลอีกไหมคะทุกคน วันนี้ 0 ก็น่าลุ้นเนาะ เบิ้ลพี่น้อง เดี๋ยวนะคะ เม็ดเดียวให้เลย 7896 ลองดูค่ะทุกคนนะคะ โอ้ แอดแฮงเป็นไข้บาดนี้ สิสู้เขาได้บ่น้อนะคะ สิสู้ลาวพัฒนาได้บ่น้อนะคะ เดี๋ยวไปถามเจ้าที่ให้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวทยอยลงแนวทางให้นะคะ เอานี้ไปก่อนเด้อ นี่สถิติเม็ดเดียวนะคะ ทุกคน แอดขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ อึนมึนงงอยู่ค่ะตอนนี้นะคะ รอกินข้าวก็เลยมาทำแนวทางให้ FC อยู่นะคะ รอกินข้าวต้มค่ะทุกคน บ่ไหวแล้ว สิตายแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ โชคดีนะคะ หมานๆ เฮงๆ ปังๆ กันเด้อ สวัสดีจ้า